สวัสดีครับ นี่เหรียญหลังหนังสือครับ หลวงปู่ทวดที่ถือว่าเป็นหลวงปู่ทวดยอดนิยมของวัดช้างให้เลยครับเรามีคลิปตอนรับจากวัดนะเดี๋ยวสักครู่เดียวผมจะซูมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวหลายท่าน รอจะไปชมคลิปจากวัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วคลิปผมได้ลงไว้แล้วแหละแต่วันนี้เราจะมาซูมให้ดูซึ่งในครั้งนี้นะครับ เหรียญหลังหนังสือนะครับที่วัดช้างให้ปกติเนี่ยเราจะได้มาแบบไม่มีกล่องครับแต่ตอนนี้ทางวัดทำกล่องแล้วนะคือกล่องเนี่ย เขาก็ทำใหม่ขึ้นมานั่นแหละบางรุ่นของทางวัดนะอย่างเช่นรุ่นนี่ผมให้ดูอันนี้ก็มีนะถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมาเนื้อว่านปี36วัดช้างให้ครับอันนี้อาจารย์นองปลุกเสกออกวัดช้างให้เลยนะ ทางวัดยอมรับเลยว่าพระเก่าจริงเขาเก็บไว้เป็นเก่าเก็บนะแต่ว่ากล่องอะทำใหม่นะครับซึ่งเปิดให้เช่าบูชาอยู่ในวัด อันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับซึ่งเพิ่งสร้างแหละเพิ่งทำแหละปกติผมไปอ่ะมันไม่มีกล่องหรอกพระนะครับหลังหนังสือนะครับ นี่สวยงามครับคมชัด นะครับหลังหนังสือจะไม่เหมือนหลังเตารีดหลังเตารีดจะแหลมๆตรงนี้อันนี้จะมนๆนะครับหลังหนังสือ หลังหนังสือมีทุกปีนะครับมีทุกปีนะบางปีก็อย่างเช่นปีนี้เราถ่ายกันปี69เนี่ยยังไม่มีนะ เพราะว่าของปี68ยังไม่หมดนะครับเขาก็จะเปิดให้เช่าบูชาของปี68เลย เดี๋ยวผมเทียบตัวตัดให้ดูดีไหม เอาเหรียญนี้มาเทียบดูแล้วกัน ให้ดูตัวตัด เหมือนกันไหมเนี่ยดูเองดูอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย น่าจะตัวตัดเดียวกันนะครับ คือพวกตัวตัดเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่จะมีหลายตัวตัดนะครับเพราะว่าพระสร้างจำนวนเยอะ สร้างเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นพระเลี้ยงวัดก็คือเป็นพระประจำปีนะครับนี่อันนี้ปี68ครับแล้วแต่คนชอบเลขไหนนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเหรอว่าพระปี68แบบไหน นี่ลักษณะของใต้ฐานนะครับ ข้างเมื่อกี้นะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นปี68ปี69หรือว่าปี67นะครับบอกให้ฟังแล้วก็ให้ดูไปพร้อมๆกัน ตรงนี้ครับนี่ฮะมันจะมีเลขตอกอยู่เนี่ยพี่เห็นไหม เนี่ยตรงคำว่าวัดช้างให้เนี่ย จะมีเลขตอกอยู่เลข68ผมเคยเจอเหรียญบางเหรียญนะที่ คือก็ต้องเข้าใจอะว่าตอนนี้เป็นประเด็นเป็นดราม่าโอ๊ตบางแพบอยท่าพระจันทร์ก็ทำให้หลวงปู่ทวดเนี่ย ออกดีนะ ที่วัดเนี่ยคือหมดตลอดเลยนะเหรียญเสมาหมดแล้วนะที่วัดนะบอกก่อนนะ ใครไปตอนนี้พลาดเลยนะ ผมก็เคยเจอนะโค้ดแบบนี้ฮะ สมัยก่อนตอนที่ไม่มีดราม่าไม่มีแบบกระแสอะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ผมให้ดูอันนี้เป็นเหรียญเสาห้า เหรียญเสา5ปี63นะเหรียญเสมาถ้าไปที่วัดไม่มีแล้ว เนี่ยมีเลข5อย่างนี้แสดงว่าเสกเสา5นี่ฮะนี่พี่ดูนี่นะพี่ดูนี่ดีๆผมสอนให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปจากวัดมาดูนี่ก่อนพี่เห็นตรงหลังเลข3ไหมมันจะเหมือนมีเลข1ซ้อนอยู่อะ เห็นไหมฮะ เหมือนมีเลข1ซ้อนอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี61ซึ่งทางวัดปล่อยไม่หมดมันไม่มีกระแสก็วัดมันไกลอะเนาะเขาไม่ส่งด้วยนะที่วัดอะนะที่วัดไม่ส่งด้วยนะครับพอที่วัดไม่ส่งเนี่ย ลำบากเลยบางทีก็ปล่อยยาก ปี61เหรียญเหลือเขาก็เลยเอาเหรียญปี61เนี่ย มาต่อโค้ดปี63ทับเลยเพราะว่ามีวาระเสาห้า ทางวัดก็เลยไม่ต้องไปสร้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปปั๊มเหรียญเพิ่มให้เปลืองงบประมาณ นี่แหละโค้ดที่ผมเคยเห็นเพราะฉะนั้นโค้ดพวกปี68 69เป็นไปได้หมดนะฮะบางครั้งเราอาจจะเห็นโค้ดซ้อนนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่หาค่อนข้างยากนะอันนี้ไม่ซ้อน นี่หลังหนังสือนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับออกวัดก็หลักร้อยกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรามีบวกแน่ๆนะครับบวกแน่นอน แต่ก็ ไม่ได้ราคาแรงขนาดนั้นแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยแอดไลน์เข้ามาที่ @ok007 นะครับเข้ามาพูดคุยกันเพราะว่าใน YouTube อ่ะมันจะไม่มี inbox ไง พี่ต้องแอดไลน์เข้ามาในนี้นะครับ เหรียญอันนี้คือเหรียญนะเหรียญปี68นะครับสวยงามแบบนี้นะครับขึ้นคอสบายใจเลยทำไมรู้ไหมผมถึงบอกว่าสบายใจคืออย่างนี้ครับพี่ ผมอ่ะเช่าหลวงปู่ทวดคือร้านอยู่หาดใหญ่นี่ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะ โดนน้ำท่วมเหมือนกันวัตถุมงคลบางอย่างลดราคาเยอะเลยนะเพราะว่าน้ำท่วมสภาพดีก็มีนะครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกว่าผมอยู่หาดใหญ่คือผมไปปัตตานีไปกลับ4ชั่วโมง ถือว่าไม่ไกล ถือว่าไม่ไกลครับไปกลับ 4-5 ชั่วโมงถือว่าไม่ไกลเสี่ยงภัยไปก็กลางวันไปได้ครับไปได้กลางวันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคลิป จากวัด นะครับเวลาเราไปวัดช้างให้เนี่ยจะมีคลิปยืนยันเลยซึ่งตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแท้แน่นอนเอาอย่างนี้แล้วกันคุณพี่ เดี๋ยวพี่แอดไลน์มาตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมคลิปที่ผมไปที่วัดช้างให้ไปชมกันครับ อันนี้ก็อยู่หน้าตู้นะครับเดี๋ยวจะเอาตอนนี้มีกล่องนะครับหลังหนังสือนะเดี๋ยวจะเอานี้กลับไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผ้ายันเอาไปแจกกันหน่อยดีกว่าผ้ายัน
ก็ที่ว่าตั้งหน้ารถ
อันนี้ก็เอาไป20องค์นะ มีกล่อง20พอดีนะครับเดี๋ยวเอาไป ในไลฟ์ด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับ ก็มาเช่าจากในวัดเลยเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันในคลิป นี่อยู่บริเวณวัดเลย หลังหนังสือครับวันนี้มีกล่องด้วยนะ หากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol ท่านเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคล หรือเข้าไปที่ www เครื่องรางมงคล .com สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทาง LINE แอดไลน์เข้ามาที่ @ok007 เติมตัว A กลมๆด้วยนะครับ หรือท่านใดสะดวก Facebook นะครับ สามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ร้านเครื่องรางมงคล FC ได้เลยครับ